Yo ไม่ต้องถามหรอกนะว่าโตมากูอยากเป็นอะไรคุย เฮีย ไม่ต้องถามหรอกนะโตมากูอยากเป็นอะไรเป็นศิลปินไงเอาเงินทับหัวมึงไงมึงพูดยังไงกูก็ไม่สนใจสิ่งที่รู้ๆคือกูแม่งต้องแรปต่อไปหัวมึงไงคำถามของควายมึงเก็บกลับไปแรปกูคือเรื่องจริงอยู่ข้างตัวเสมอมากูไม่ใช่แรปควายเมาปัญญากูแรปอยู่เป็นประจำเป็นปรัชญาชีวิตกูไอห่าอย่าให้กูด่ากูทำเพลงไม่เกี่ยวกับการค้าใครจะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็พูดมากูเอาชีวิตกูบรรเลงเป็นบาร์จะตกงานคุยอะไรกูไม่ได้สนใจและไม่ต้องถามไงว่ากูอยากเป็นอะไรกูแค่เดินหน้าต่อไปเรื่องเหี้ยกูไม่จำคำสั่งเหี้ยเหี้ยกูแม่งไม่ทำฟักมันไม่อินกูไม่มีเวลาพูดกับใครไม่จริงและมันไม่อินอย่าทำพูดดิเดี๋ยวมึงได้แดกตีนขอลองกูแรปอยู่มึงอย่ามาแย่งซีน อย่าคิดว่ากูเก่งเกินใครแล้วกูไม่ได้เก่งเกินใครและทุกๆเทปกูทำออกมาจากใจและกูศึกษาเองไม่ต้องพูดถอใครแต่กูมี illslick เป็นหนึ่งในใจและกูไม่สนขี้ปากใครต่อใครหนทางจะเป็นไงกูแค่วิ่งพูดมันไปกูยังเป็นกูคนเดิมไม่ว่าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ไงแต่ใครจะคิดว่ากูยังไงพวกมึงก็คิดกันไปแล้วกูจะอยู่โลกแรปของกูต่อไปใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจะฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรแค่กูได้ทำมันอยู่ต่อไปแล้วกูจะทำมันตลอดไป เช็คแล้วกูไม่สนใครใครจะคิดกับกูยังไงพวกมึงก็คิดกันไปแล้วกูยังแรปอยู่ตลอดไป yeah แล้วกูยังแรปอยู่ตลอดไปไม่ใช่แรปควายเมาปัญญาไงใครไม่ฟังกูไม่ได้สนใจมันจะดังไม่ดังก็ปล่อยมันไปปล่อยเพลงตามหน้าที่มันต่อไปและในใจกูมีแต่แรปมันอยู่ในสายเลือดไงใครรับไม่ได้ก็พูดกันไปแล้วกูไม่ฟังไงกูแค่แม่งแรปต่อไปและใครจะพูดยังไงกันพวกมึงก็พูดกันไป bitch check alright yeah yeah อ่า ใครจะคิดยังไงพวกมึงก็คิดกันไปก็ช่างแม่มึงไงกูยังคงทำต่อไปขับขับไอ้เหี้ยมึงควรแม่งเก็บกลับไปแล้วกูไม่สนบนดินหรือว่าใต้ดินไงไม่มีอย่างกูไอสัตว์แล้วกูไม่ต้องเหมือนอย่างใครกูแค่แล้วมันต่อไปแล้วก็ไม่ต้องลอกใครกูก็ยังคงเป็นกูไงจะให้กูเหมือนคนอื่นได้ไงอะก็คงหมดสนุกกันพอดีเหมือนกูเรียนปตรีแล้วกลับไปเรียนปสี่ไอสัตว์มันกูกลับไปเป็นวันนบีไอเหี้ย ยัดแม่